สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ อยู่ว่างๆนะครับ เราก็จะมาทดสอบระบบ Immersion Cooling System นะครับ อันนี้ก็คือเครื่อง ASIC นะครับ Antminer S9 นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ ระบบ Cooling Oil นะครับ หรือว่าน้ำมันแร่ ตอนนี้นะครับก็ได้เติมเข้าไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 5 ลิตรนะครับ เดี๋ยวจะเติมอีกหนึ่งกระปุกนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เติม กระปุกที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ก็ เต็มนะครับ 10 ลิตร โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาเปิดระบบ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปิดระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราได้เปิดระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำงานปกตินะครับ นั่นคือระดับน้ำ หรือว่าระดับ mineral oil ของเรานะครับ ส่วนทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ขาดเหลืออย่างเดียวก็คือระบบ cooling system นะครับ เดี๋ยว กำลัง สั่งอยู่นะครับ ในส่วนของแรงขุดนะครับ แรงขุดเราได้เต็มที่เลยนะครับ 15 telehash นะครับ 15 telehash นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ราวๆ174 บาทต่อวันนะครับ โอเค ท่านใดสนใจนะครับ หารายได้เพิ่มนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ Thai SPS นะครับ 061 570 8555 YouTube นะครับ #ThaiSPSChannel นะครับ หน้าเว็บ www.thaisps.com Happy Mining ขอบคุณครับ